นี่คือแบเกิดในมือเสานี่นะทุกคน ถือว่าเป็นเพศผู้หมด หน้าตาเป็นตะเพ่ง นี่สิไปหาต้มน้องมันก่อนมานี่
สบายดีพี่น้องทุกคนวันนี้ จะมาเฮ็ดเมนูต้มน้องแบ้นะต้มสวา มากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆต้มน้องแบ้นะทุกคน
น้องแว่
น้องแบ้
น้องงัวน้องงัว
น้องแบ้ที่เฮา แบ้เฮาได้ลูกในมื้อเช้านี่ เหลือบางคนก็ขี้เดียดแหละแต่ว่าเฮาน่ะกินหมดว่าแต่อันกินนะเฮาไม่ได้เลือกเนาะ แซ่บคือกันกับน้องโง่แหละ
ได้ก็ฟัง นี่พอเลยเนาะ
พอแล้วนะ เขาไม่
นี่อีกเรื่องอันนี้ฮะ เนาะ
แม่เขาหัน เผ็ดมันเผ็ด
อืม แซ่บอยู่ได้ทุกคนเลย น้ำต้มน้องงูโลด ชิมเลยเหรอ ป้าด แซ่บว่ะ มาทุกคนกินต้ม ปลาน้องแบมน้ำกัน
แซ่บแซ่บ
คักแท้ๆ เอาปืนเลย
อันนี้ว่ามันจ้า คือ บอกเลยนะพริกนะจ๊ะ หนากับเรียวก็ เห็ดทุกวันดองตัวนะ ปากติดปากติดดัง
ครับ
ลองดูนั่ง
กินเขาคันประจำบ่อีก
เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องแบะ
เป็นยังเลยแซ่บ
แค่คักอะไร เดี๋ยวพี่น้องมาเลย
ปิ้งปลาแห้ง ยังหนึ่งดอกแค่
นะ
หากบ่มีเจียวจัง
อาหารบ้านเฮา
กินง่ายๆแล้วตอนนั้น
อืม กินเผ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง พริกกระเพาะ
ไม่ใช่ยั่ว ถ้ามันได้ไหมละสอง ยังจะกิน
บางคนก็มีกิน หลายคนอยู่ เฮากินหมดน้องหมูกิน
แจ้งบ่น้องโม
เคยกินบ่น้องหมูนะ
ดูสิ
แซ่บนี่นะ
น้องแม่เฮาก็ยังหากันกินอยู่เลย
น้องหมูไปแท้ม โง่เพื่อนเลย
แม่ยังคงแก่เป็นนุ่มเลยว่า
ต้มต้องถึงครบนะ
เอากินเพชรลงไปกินของบ่ทันดี อย่างเรื่องก็
เขาไปซ่อนโตอะไรเขาเห็นเขากิน
ก็ไปเรียนซื้ออีก กินได้ เอากินได้ด้วยนะ
ตีมันก็ละเพชรไปเก็บเขา
ถ้ากินเพื่อๆถ้าบาน้ำมันเล็กตามเลย เขิงจุกเลยจุกนึง เอากินคือเขากินน้ำเนี่ย มันก็แซ่บคือน้ำ น้ำหมดเลย
กินได้เครื่องจุก
ได้
กินหนักบ่ได้
ไม่รู้สึกเลย
เอาที่อย่างใส่เหนียไปแม่บอลเก่า
ปกติเลยเขา
ยาโอ้ย
เอาอันนี้ ให้มากินไข่ อ้า เขาแข่งกันเลย
อืมนั่นเลย
คืออันกินมดเป็นพวกไข่
เออ
แล้วไปจูนไว้
เอาเลย เอากันบอกกัน
มันได้กินผัก
ลบแล้ว
ขี่รถ
ไก่ฮะ
ไก่
ข้าวหั่นเหรียญนะดิ
ไก่ฮะ ไก่เหรอ
ยางเอายางเอายางกิน
เพราะว่า
ยางกับผู้สาวคือยังบ้าพวกมีที่แล้วยางไม่ดีกว่า
วัว
น้องเท้าเนาะ ยางเอาปุ้งมันปุ่งมันยังว่าคือ สาว
วัว
กินเสร็จหน้าสิ ทำไม
เอาไอ้
มีถึงบ่
มาไป มาสักกันเลย บ่มีมารยาท
จักมาละเนี่ยจักบุย
มาเริ่มหุ่นงง
เขาบ้าเลย
จุกเลยนะ
เนื้อแน่นนะเนาะ
ตัวเจียวมากินน้องแบะนั่นบ่แล้ววะ
เอาไว้หนึ่งน้ำ
เจียวมาลิ้นน้ำ เออกิน ลืมบอกแล้วว่า
เอามาเล่นน้ำที่ดุ้มมาน้ำเด้อ
เราบอกกินแล้วเราจะเขา
แล้วเพราะคนนี้
อ้าวผมกินได้นะ